เออไป
มาอุบลน่ะ
ถึงอุบลแล้ว
ก็ถึงแล้วนี่เคยมาป่ะ
เคยมานานแล้ว20 กว่าปีแล้ว
ถึงอุบลป่ะ
ก็ถึงเลยสุดเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
เป็นไร
เฮ้ยเจอสองคนเลยเหรอ
เออผมเชิญมาสองคนเลย
ปวดหัวเลย
อะไรเจอสองคนที่ปวดหัว
ปวดหัวเลย
เอาพารายาแก้ปวดไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเตรียมมาเตรียมมาเอง
มีเหรอ
มี
ไหนไหน
โอ้โห
<laughs> นี่อะไรนะ
อันนี้ยาแก้ปวดหัวนี่เวลาปวดหัวผมก็จะใช้แบบนี้แหละ
คาดนี่เลยเหรอ
คาดอย่างนี้เลย
ใครบอกเนี่ย
มันจะหายมั้ยคิดเองคิดเองจากมันสมองเลยเนี่ย
คิดเองเหรอ
คิดเองคิดเอง
โอ้โห
อุ้ย
คิดเองไอ้เหี้ย
เจ้าอาวาสใช่ไหมเนี่ย
เจ้าอาวาสป่ะเนี่ยฮะ
สึกแล้วสึกแล้ว
นี่ก็ตามหาอยู่เนี่ย
สึกแล้ว
ทำไมถึงสึก
ทำไมถึงสึกอ่ะ
ฮะ
ทำไมถึงสึก
ทำไมถึงสึก
เงียบไง
เหงา
เหงาไอ้เหี้ย
ทหารผ่านก็ได้
อาหารผ่านเลยสึกอย่าง อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ถามก็หน่อยถามก็หน่อยดิ มาไงเนี่ย
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านมาไงครับเนี่ย
อืม ไม่รู้
ยังไม่รู้ว่ามาไงเหรอไม่รู้
ไม่รู้จริง
อ๋อครับ แล้วสบายดีนะครับท่าน
เดี๋ยว สบายดี
แล้วตอนนี้ได้ข่าวว่า พรรคใกล้แตกแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
เขาบอกให้ผมเนี่ยหาไมค์ปอนตอนนี้ถ้าผมไม่เอาเอาแค่สองปอพอ
ทำไมต้องไม่สองปอไม่เอาสามปอ
ไม่เอาผมชอบปอปอ
ชอบปอปอ
ชอบปอปอ
มันหมายความว่าไง
ปอปอก็เสมอก็เสียครึ่งหนึ่ง
ไม่ใช่ปลาเปล่าเหรอ
มันมาใกล้กูนี่มาใกล้กูนี่มา
ปวดหัว
โอ้โห
มุกเหี้ยแล้วปวดหัวเลยกู